หลังจากที่พี่หน่อยพาเราไปชมในโซน Our Home กันแล้ว วันนี้กล้วยและพี่หน่อยจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปอีกหนึ่งโซนที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจและน่าตื่นเต้นไม่แพ้กับโซนที่แล้วเลยล่ะค่ะ จะมีอะไรพิเศษบ้างไปติดตามกันเลย
ครั้งที่แล้วคือได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Our Home อ่าวิวัฒนาการต่างๆ
ครับ
โลกของเราเกิดขึ้นมาได้ยังไง มีอะไรเป็นองค์ประกอบสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคือ
ครับ
เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมาก รอบนี้อะค่ะ
<laughs>
วันนี้เราจะได้อยู่ในอีกโซนหนึ่ง
อ่าใช่แล้วครับผม
อ่าก็คือโซนอะไรคะ
ครับผมก็โซนนี้ครับจริงๆก็ถือว่าเป็นโซนหลักของอ่าที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าเราเลยนะครับผมเพราะว่าโซนนี้เราจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าระบบนิเวศหลักๆที่เราเราบอกไว้แล้วว่าจำลองระบบนิเวศทั่วโลกมาไว้ที่อ่าที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าของเราครับ
อืม
และในตอนนี้กล้วยก็อยู่ในโซนที่เรียกว่า Our Life จะเป็นโซนที่สองของพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะ ในโซนนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับชีวนิเวศแบบ tropical เป็นชีวนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง มีการจัดแสดงผ่านคนจำลองที่มีวิถีชีวิตแตกต่างกันออกไป การดำรงชีวิตในแต่ละถิ่น มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในทุกลำดับ ตั้งแต่พื้นดินไปจนถึงบนยอดต้นไม้กันเลยและยังมีไฮไลท์ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าที่ใครมาแล้วก็ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ นั่นก็คือสวนขนาดใหญ่แบบ indoor มีน้ำตกสูงใหญ่ ธารน้ำและพืชชนิดต่างๆ สามารถเดินขึ้นไปชมวิวน้ำตกที่ด้านบนเป็นพื้นกระจกได้อีกด้วย เรียกได้ว่ามีครบจบที่เดียวในพิพิธภัณฑ์พระรามเก้ากันเลยล่ะค่ะ
ในโซนนี้จะพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับก็โซนนี้จะเป็นโซนเอ่อเราเรียกว่าเป็นแอนตาร์กติกาหรือเป็นระบบนิเวศหนึ่งครับผมซึ่งก็คืออยู่ในเขตอากาศหนาวเย็นซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพวกหิมะมีน้ำแข็งปกคลุมตลอดเลยใช่ครับแล้วก็สิ่งมีชีวิตเด่นๆก็จะเป็นเนี่ยครับมันจะมีเพนกวินตัวตัวตัวบนนั้นก็จะเป็นเป็นเพนกวินจักรพรรดิเพนกวินตัวใหญ่อ่าแล้วก็แต่ว่าอันนี้เราทำเป็นโมเดลจำลองครับไม่ต้องกลัวมันจะมาไล่กัดเรา <laughs> ครับผม
ค่ะ <laughs> แน่นอนไม่กลัวค่ะเพราะชอบมาก มาโซนนี้แล้วก็ร้อนทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับสวิตช์มาเลยครับเปลี่ยน
ค่ะ
<laughs> คนละขั้วเลย
ก็คือเป็นอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนทะเลทรายแล้วครับผมก็
ใช่
เราก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับระบบนิเวศของทะเลทรายครับทั่วโลกเลยแล้วก็จำลองทะเลทรายมามาให้เห็นนะครับผมแล้วก็จะมีต้นกระบองเพชรที่เป็นกิมมิคเรานะครับเป็นโชว์ให้เห็นต้นต้นกระบองเพชรใหญ่ๆเลยครับผมแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ตามต้นกระบองเพชรด้วย
มาในโซนนี้เริ่มเห็นต้นไม้แล้วนะคะโซนนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อ่าใช่ครับ ครับก็โซนนี้ก็เป็นระบบนิเวศไทก้าครับผมอ่าโซนนี้เราเห็นว่าเอ้ยมันมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ต้นไม้ที่เราเจอในโซนนี้ก็จะเป็นอ่าตระกูลพวกไม้สนครับผมก็จะเป็นโซนพวกไทก้าเนี่ยจะมีพวกไม้สนเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ไทกา ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นกระโจมขึ้นมา
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในในโซนระบบนิเวศนี้ครับผมก็คือในระบบนิเวศไทก้าเนี่ยครับผมใช่ก็จะเป็นกลุ่มชนเผ่าที่ที่มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่อาศัยในบริเวณนี้ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ในกระโจมครับผมแล้วก็เขาจะเราก็จะมีพวกเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ที่เขาใช้ดำรงชีวิตนะครับอยู่ข้างในก็จะแสดงไว้ให้ไว้ให้ดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ยังอยู่ในไทก้าอยู่ งั้นเดี๋ยวไปดูข้างในก่อน
อ่า เพราะเมื่อเรารู้จักระบบนิเวศต่างๆแล้วครับทีนี้ก็เกี่ยวกับดินและน้ำนะครับผมซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาของคนไทยด้วยโดยส่วนใหญ่แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงพยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่ของของของเราแล้วเพื่อเพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากดินและน้ำที่สมบูรณ์ได้อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะมาที่นี่มาเลยเพราะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นต้องมาดูด้วยตาของเราเอง
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม
นะคะบอกเลยว่าเยอะมากๆวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยค่ะที่พากล้วยทัวร์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นึงค่ะช่วงหน้ามาอยู่กันต่อกับ Sport Night ค่ะ